นกกระเรียนจ้ะนะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไป สักการะนะคะศาลเจ้าที่ประจำหมู่บ้านนะคะ
私たちの
ศาลเจ้าประจำ
荒沢のこのエリアの神社。
ศาลเจ้าประจำหมู่บ้านนั่นเองนะคะ <coughs> ก็กำลังจะเดินทางไปนะศาลเจ้านี่มีมากมาย มากนะคะในประเทศญี่ปุ่นนะคะ น่าจะมีเป็น
Every area has own shrine.
ทุกๆพื้นที่ก็จะมี ศาลเจ้าของตัวเองนะคะถ้าเป็นบ้านเราก็เปรียบเสมือนอะไรอะ ถ้าเป็น ไม่รู้ว่าบ้านเรามีหรือเปล่า <laughs> บ้านเรามีไหมเป็นแต่แบบว่าศาลประจำหมู่บ้านอะไรเงี้ยก็จะมีแค่ <coughs> ประจำบ้านเนาะแต่ว่าเหมือนศาลพระภูมิอะไรเงี้ยเนาะประจำบ้านแต่ว่าศาลเจ้านี่ก็จะ มีหลายๆแบบเนาะนี่มาถึงแล้วเร็วจัง โอเคเดี๋ยว โอ้ยฝนตกนะเดี๋ยวเอาแบบนี้นะเป็น โอ้นี่ค่ะ โอชิเกา <laughs> ทางนี้ จำไม่ได้มาตั้งหลายรอบเลยค่ะเดี๋ยวรอรถข้าม ถนน แล้วอันนั้นอะไรそれは何
パークでしょ。
เป็นสวนนะคะเป็นสวนนึกว่าเป็น ลืมค่ะมันดูทางขึ้นคล้ายๆเนาะ นี่ก็ศาลเจ้าประจำหมู่บ้านของเรา ฮ่าฮ่าฮ่า ฮู้ฮู้ฮู้ นะต้องสงบเสงี่ยมนะไม่ใช่มาเป็นอะไรนะ เป็นมนุษย์ป่าแบบนี้นะคะ ฮ่าฮ่าฮ่า เดี๋ยวเทพเจ้าตื่นหมดนะคะ เทพเจ้าหนวกหูนะคะก็ นี่ค่ะเป็น ศาลเจ้าทุกที่ก็จะมี สิ่งนี้นะทุกที่นะเนี่ยเป็นสุนัข สองอันแบบนี้นะเรียกเป็นอะไร สองอันนะสองตัว
ここはエントランスじゃないから。
นี่นะเฮ้ยมีไฟอยู่ค่ะ ช่วงปีใหม่ นี่ค่ะก็ นี่ค่ะเราก็มาอยู่ข้างหน้าแล้ว นี่เป็นหมู่บ้าน
ここが本当のエントランスだ。
ทางเข้าก็จะมีประตู สีแดงแบบนี้นะคะทุกที่นะคะสวยดีเนาะมาทางนี้ ให้
行きましょう。
นี่ชื่อว่าอะไร นาไมวะ
荒沢神社って書いてあるよ。
อาราสวะจินจ๋า
うん、上の2つのレターが荒沢神社。
はい、行きましょう。ฝนตกหนักนะ แต่งแบบนี้เนาะ โอ้ นั่นเหรอ
んほら、私たちの新しい emperor がちゃんといるよ。
นั่นเด็ก อ๋อนี่จักรพรรดิองค์ใหม่ของเรานะ
これはこの人は as old as me だ。これは雅子様といって、 same letter だ。
อายุเท่าลุงนะ
<laughs> そうでしょ。
<laughs> ชื่อเขาความหมายเหมือนกันนะมาซา โกสะมาซาโกซามะ
うん、雅子さんっていうの。
ก็เลย มาซาฮิโกะ
そうそう、 same letter だ、漢字。
ซามาจาไน สวยนะเพื่อนเห็นไหม
はい、これは
โคมแบบญี่ปุ่นนะ
昭和の天皇だ。
สวยอะ เทนโนนี่จั
Emperor だ。
กร พรรดิ
He attacked アメリカの天皇だ。
อ๋อชื่ออะไร
忘れた。昭和天皇。
ไม่
今は令和でしょ。その前が平成でしょ。
はいはい
その前だ、昭和は。
หอก่อนที่
あの人のおじいさんです。
จักรพรรดิ อะไรนะไม่นี่ชื่ออะไรนะซากิฮิโตะอะไรนะไม่โอโต้ซังโนโอโต้ซังชื่ออะไร
なる人じゃないな、違うな。
โอ้
忘れた。
จิบุนโนเอ็มเพอร์
忘れました。
ที่เป็นเพื่อนของ ในหลวงร.9เราอะชื่ออันนี้ก่อนนะก่อนหน้านู้นอีกนะ ก็ นะคะเป็นปู่ขององค์ปัจจุบันเนี่ยค่ะแต่ว่าองค์ก่อนหน้านู้นยังไม่ สวรรคตนะก็คือสละสมบัติเฉยๆแต่อันนี้เป็นพ่อขององค์ก่อนนะคะสมัยโชวะ ชิเกา
昭和。
โชวะ สมัยเป็นสมัยนะคะสมัยนี้ก็คือสมัยเรวะนะเรวะก็คือองค์นี้นะเพิ่งได้ปีเดียวนะคะพร้อมกับ
今、令和。
<coughs> รัชกาลที่10ของเราเนี่ยค่ะ นี่ก็สวยนะคะนี่เป็นไร
私たちの
นี่ก็จะเป็นนั่นเดสกะこれเป็นภาษาจีนทั้งหมดเลยอ่ะอ่านไม่ออก
これはなんか、build
เป็นชื่อคนนะเป็นชื่อคนที่บริจาคอะไรอย่างเงี้ย
shrine だ。これは何ですか？短文マインドの人だ。お金を出して。
ทำ ไหนเมโกรเมโกรเมโกรโนโนเมโกรได้เลย
うん。もうな、私はファミリーだ。私いない。あ、これ渡辺さん、渡辺さん。
ชิม <laughs>
私たちはいないよ。
本当
うん。
ขี้เหนียว
器用に。
<laughs> ขี้เหนียววะ
私たちはタイにいたからいない。
บริจาคอ๋อตอนนั้นอ๋อไม่นี่มาดาอันนี้มาสกะこれ新しい
新しい。
อ๋อเป็นนี่เป็นที่ใหม่นะ
リメイクしたのかな。
อ๋อรีเมคคือตอนเขารีเมคเนี่ยทำใหม่เนี่ยลุงไม่อยู่นะไปอยู่ไทย
じゃあお金を。
ก็เลยไม่มีชื่อในนี้นะคะโอ้เสียงดังนะคะ
はい、お金入れるね。
เป็นโอริเตะ โอ้ยทำไมมันเป็นมัวมัวไม่ใช่
さて、帰る。
はい、私。これだけ。これ、まだ。
これ、いいんですか、うさちゃん。
違う。これあなた、顔やこれな。
こうですか？うん、ちょっと待ってね。はい、もう一回 start again だ。
はい。นี่ โอ้ลืมเรียก ลืมเรียก ลืมเรียกเทพเจ้าทำไม
うん、なんかมาแล้ว
กล้องเป็นสีขาวแบบนี้นะน้ำหรือเปล่า เดี๋ยวนะเพื่อน
ああ。
น้ำติดไอ้นี่นะปะ โอเคไปแล้วค่ะ
もう一回やるか。
นั่นนี่โอกาเนไนกระ
これ、ウォータ
ไดโจบุนี่ลืมนะลืมต้องเรียกเทพเจ้าก่อนแล้วก็ค่อยหยอดเงินนะคะ
ー。なんかさ、ウォーターがあってよく、
ป้ายศาลเจ้าประจำหมู่บ้าน
あんたここでダンス見たよね。
เรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะที่เพื่อนๆดูนะคะที่เพื่อนๆดูวิดีโอของการก็เป็นหมู่บ้านนี้แหละค่ะที่มันก็มีความการชอบนะหมู่บ้านนี้เพราะมีแม่น้ำมีภูเขามีหิมะนะคะ มีทุกอย่างมีการปีนเขานะคะแต่ว่าเวลาหน้าหนาวก็จะแบบทรมานนิดนึงอะนะบางทีอะแต่ความจริงแล้วการก็ชอบที่นี่มากเลยนะคะเพราะว่ามันมีสีฤดู ตอนที่ ลุงให้ดู รูปภูเขาหิมะครั้งแรกเนาะตอนที่รู้จักกันก็ ชอบมากเลย <laughs> ชอบวิวของหน้าหนาวนะคะ แบบหลงรักเลยค่ะหลงรัก มีรูป หงส์ด้วยนะคะรูปตอนนั้นก็
いっぱい車が来るね。
เดี๋ยวรถกันอ้าวรถยังอยู่ ตอนนั้นก็ มีรูปหงส์รูปหิมะโอ้ยมันเหมือนในฝันเลยอ่ะ มันเหมือนเมืองในเทพนิยายเลยท่านเพื่อน ตอนนั้นเนาะก็ ชอบที่นี่มากเลย นะ I love นิวกะตะ ชอบบ้านนอกนะโอเค ไปกันแล้วค่ะ ก็ขอพรให้ทุกคนด้วยนะคะ ผู้ติดตามทุกคนนะคะ ก็ สำหรับที่นี่ก็ไม่ได้ขอหรอกค่ะ ก็ใช้ เวลาขอเดี๋ยวนี้ก็จะสงบนิ่งนะคะ สงบนิ่งนะคะ นั่นแหละค่ะ โอเคบ๊ายบาย ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ โชคดีในวันปีใหม่มีความสุขทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ